สวัสดีครับผมช่างอั้มด่านซ้ายครับ วันนี้ผมจะมาเช็คดูเครื่องตัดหญ้าครับผม เผอิญเครื่องตัดหญ้าตัวใหม่ครับผมแล้วลอง มาสตาร์ทดูแล้วมันไม่ติดครับผม เดี๋ยวผมจะลองมารื้อดูว่ามันผิดปกติ ตรงไหนครับ เดี๋ยวผมจะมารื้อเสื้อสูบดูครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าตัวใหม่เลยครับผม แต่ผมลองสตาร์ทดูแล้วไม่ติดครับ เหมือนเครื่องไม่ค่อยมีแรงอัดขนาดไหนครับ แรงอัดไม่ค่อยดีครับผม เดี๋ยวผมจะลองมารื้อดูเสื้อสูบดูครับว่ามัน เป็นอะไรหรือเปล่า เพราะว่ามันแรงอัดไม่ค่อยดีครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองรื้อกันดูครับ พี่น้องครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าตัวใหม่นะครับผม แต่ไม่ติดครับผม สตาร์ทไม่ติด เหมือนจะติดแต่ไม่ติดครับผม มันเหมือนแรงอัดไม่ค่อยดีครับผม เดี๋ยวผมจะลองมารื้อดูก่อนว่ามันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ครับผม ขั้นแรกเราก็แกะคาบูออกไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราจะมารื้อดูเสื้อสูบครับว่ามันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ แกะน็อตทุกตัวก่อนครับผม แกะน็อตเอาฝาครอบ ออกให้หมดก่อนครับ แล้วเราก็จะมาถอดเสื้อสูบดู เพราะว่าผมสังเกตดูแล้วเสื้อสูบมัน มันไม่ค่อยมีแรงอัดครับผม เช็คแรงอัดดูแล้วมันไม่ค่อยมีแรงอัด มันเหมือนจะติดแต่มันไม่ติดครับ ขนาดเครื่องตัวใหม่นะครับเนี่ย ผมก็เลยจะมารื้อดูว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่ มันทำไม ไม่ติด เดี๋ยวเราจะแกะน็อตออกให้หมดก่อนครับผม ทีนี้เราก็แกะท่อไอเสียออกได้เลยครับ ขันน็อตท่อไอเสียออกสองตัวได้เลยครับผม โอเค น็อต ท่อไอเสียออกแล้วเราก็จะมาแกะ ดูเสื้อสูบครับผม ว่าเสื้อสูบหรือลูกสูบมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวลองมาดูกันครับผม เพราะว่าเครื่องตัวใหม่มันผิดปกติครับ มันเป็นอยู่ประมาณสามเครื่องครับผม เอามาลองสามเครื่องไม่ติดสักเครื่องเลยครับผม ผมก็ยังเอะใจอยู่เหมือนกันว่า ดึงแล้วมันไม่ค่อยมีแรงอัด แต่เป็นเครื่องตัวใหม่ไม่รู้เขาประกอบอะไรมาผิดหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูกันครับผม เดี๋ยวเราจะแกะ น็อตทั้งสี่ตัวออกเลยครับน็อตตีนเสื้อเสื้อสูบ แกะน็อตทั้งสี่ตัวออกเลย เดี๋ยวจะมาลองเช็คดู ทำไมเครื่องตัดหญ้าตัวใหม่ไม่มีแรงอัดเลยสตาร์ทก็ไม่ติด หรือเขาทำอะไรมาผิดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวลองมาแกะดูครับผม ดูไปเรื่อยๆครับผม ได้ความรู้ไปด้วยกันครับผม ผมก็เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันครับ ศึกษาไปด้วยกันครับผม โอเค เสื้อสูบออกแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะมาถอดดูพวก ลูกสูบแหวนดูว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่าผิดปกติอะไรหรือเปล่าครับผม เสื้อสูบก็ถือว่าโอเคนะครับผม เดี๋ยวลองมาวัดแหวนดูครับผมเดี๋ยวถอดแหวนออกมาวัดดูก่อนครับ เราต้องเช็คไปทีละจุดครับผม มันเป็นเพราะอะไรกันแน่มันทำไมไม่ติด สามเครื่องครับผมผมมาลองสามเครื่องเลยครับผม ลองสามเครื่องเป็นเหมือนกันหมดครับไม่ติดเลยครับผม เดี๋ยวผมจะเช็คดูว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ผมเช็คดูแหวนแล้วก็ถือว่า แน่นนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะ ก็ ไม่มีสิ่งอะไรผิดปกตินะครับแหวนก็ยังแน่นเหมือนเดิมฟิตเหมือนเดิมครับผมไม่ห่างครับผมลองวัดดูแล้วครับผม เดี๋ยวผมเช็คดูลูกสูบ ผมว่า เขาใส่ลูกสูบ ผิดด้านครับผม พอดี ทาง บริษัทเขาประกอบลูกสูบมาผิดด้านครับผม เพราะว่าปกติมันจะ ทางออกถ้อยเสียก็จะเป็น รูปศรชี้อยู่ครับผมแต่อันนี้ เขาประกอบมาผิดครับผมเดี๋ยวเราก็จะกลับลูกสูบ ใหม่ครับผม จะหันกลับลูกสูบ ด้านใหม่เข้ามาครับผม จะกลับด้านกันครับเพราะว่า บริษัทเขาประกอบมาผิดครับผม ประกอบผิดด้านครับผม ปกติด้านนี้มันจะไปอยู่ด้านคาบูครับผม ด้าน ด้าน ด้านคาบูก็จะมาอยู่ด้านท่อไอเสียครับผม เราต้องกลับกันครับผม เราต้องพลิกกลับครับผม จับจุดได้แล้วครับผม หมายความว่าเครื่องสามเครื่องพวกนี้ เขาประกอบมาผิดครับผม ไม่ติดสักเครื่อง โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะมากลับลูกสูบอีกด้านนึงไปด้านนึงกันครับผม พอดีประกอบมาผิดครับ ประกอบผิดด้านครับผม ปกติด้านที่เขาประกอบมานี่ ตรงด้านนี้จะออกมาท่อไอเสีย ตรงด้านนู้นจะออกไปคาบู แต่เขาประกอบสลับด้านกันครับผม ก็เลยเดี๋ยวผมจะมากลับลูกสูบดูครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่า เห็นไหมครับ เนี่ยครับ มันประกอบมาผิดครับผม ตรงนี้ต้องมาอยู่ด้าน ไอ ดี ครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านไอเสียครับผม ประกอบมาผิดครับผม เดี๋ยวผมจะมารื้อประกอบใหม่ครับผม สลับลูกสูบใหม่ครับผม ประกอบมาผิด โอเคเลยครับผม เดี๋ยวผมจะลองประกอบดูเข้าไปดูว่ามันจะติดหรือเปล่าครับผม มาดูกันนะครับผม ผมก็ยังว่าอยู่ครับ มันทำไมไม่มีแรงอัด ประกอบผิด ประกอบผิดด้านครับผม สลับลูกสูบผิดด้านครับผม สลับลูกสูบผิดด้านมาทั้งมาจากโรงงานเลยครับผม นี่ผมแกะตัวใหม่ๆให้ดูเลยนะครับเนี่ย เพราะว่าผมลองมาสตาร์ทดูแล้วมันไม่ติดครับผม เดี๋ยวเราจะแก้ปัญหาก็เพราะว่าสลับผิดด้านครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขสลับลูกสูบอีกด้านนึงมาด้านนึงครับผม เพราะว่าเขาทำมาผิดครับผม ประกอบมาผิดครับ สงสัยจะลืมหรือจะอะไรสักอย่างครับ แต่มันเป็นทั้งสามเครื่องเลยครับผม มันมีสามเครื่องเดี๋ยวผมก็จะรื้อดูทั้งสามเครื่องเลยครับ เพราะว่ามันเป็นล็อตเดียวกันครับตัวนี้ สงสัยประกอบมาผิดกันแล้วครับผม ไม่ติดทั้งสามเครื่องเลย เดี๋ยวผมจะสลับด้านกันแล้วมาดูกันครับว่าเครื่องจะติดหรือเปล่าครับผม เพราะว่าปกติแล้วเครื่องมันก็จะดึงก็จะมีแรงอัดดีแล้วก็จะติดง่าย ดึงน้ำมันขึ้นง่ายครับ แต่อันนี้ประกอบมาผิดมันก็เลยไม่ติดครับผม มันเหมือนจะติดแต่มันไม่ติดครับผม สลับลูกสูบผิดครับผม เครื่องตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาแก้ไขสลับกันใหม่แล้วก็ประกอบดูสตาร์ทดูครับว่าเครื่องจะติดไหม จะมีอาการแบบไหนขึ้นมาครับผม มาดูกันครับ เดี๋ยวผมรอเช็คดูแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวสลับให้เรียบร้อยเลยครับสลับลูกสูบผิดก็สตาร์ทไม่ติดเหมือนกันนะครับ สตาร์ทติดก็ติดยากครับผม มาจากโรงงานเลยครับ ประกอบมาจากโรงงานเลยครับผมรื้อดูเลยครับ เครื่องใหม่ๆเลยครับผม เดี๋ยวผมจะไปรื้อเครื่องอีกสองเครื่องอีกครั้งหนึ่งครับ เพราะว่ามันไม่ผ่านทั้งสองเครื่องเลยครับ สามเครื่องเลยครับ มันมาล็อตเดียวกันครับผม ถือว่าประกอบผิดครับ เดี๋ยวผมจะแก้ไขทั้งสามเครื่องเลยครับ ปกติมันน่าจะผ่านมาลองมาเทสมาแต่นี่สงสัยจะไม่เทสครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะมาประกอบเลยครับผมดูขั้นตอนกันไปครับผมพี่น้อง ศึกษาไปด้วยกันครับผม สิ่งเล็กๆน้อยๆก็ทำมาก็ผิดพลาดก็อาจจะส่งผลเสียเหมือนกันครับผม ดีนะครับผมที่เขาใส่มาแล้วผมดึงแหวนอะไรไม่หักไม่อะไร เดี๋ยวผมจะสลับใหม่ครับผม เครื่องมันน่าจะไม่ทดลองไม่อะไรมาครับผม ก็เลยส่งมาขายเฉยๆ ตัวนี้ไม่ผ่านครับผม เป็นล็อตเดียวกันครับ สามตัวก็เป็นเหมือนกันครับ ลองเอามาสามตัวดู สตาร์ทดูก็ไม่ติดเลยครับผม ก็เลยมาลื้อให้พี่น้องดูครับผมว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ ทำไมถึงเครื่องใหม่ทำไมไม่ติด ผมก็ยังงงอยู่ครับผม ผมก็เลยมาลื้อให้พี่น้องดูครับ นี่รู้กันเลยครับว่าเครื่องตัดหญ้าสลับลูกสูบผิดครับ สลับลูกสูบผิดด้าน เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับผม ประกอบเข้าเหมือนเดิมทุกอย่างครับผม ขันให้แน่นเลยครับ ขันลูกสูบให้แน่นเลย ดูกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นดูช่วยกันครับว่ามันจะติดหรือเปล่า เพราะมารอบแรกผมยังไม่ได้รื้อนั่นไม่ติดเลยครับผม ไม่มีอาการจะติดเลยครับผม มีอาการแค่เหมือนจะติดแต่ไม่ติด อันนี้ผมสลับลูกสูบอะไรเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทดูครับ ขันตีนเสื้อให้แน่นๆไปเลยครับผม ก็ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ที่เขาประกอบลูกสูบมาผิดด้านนี่ ผมเพิ่งเคยเห็นครับ เพราะว่าขายเครื่องมาก็เยอะเหมือนกันนะครับ ผมยังไม่เคยเห็นแบบนี้เลย แต่ผมมาเห็นเครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้แหละครับ เครื่องตัดหญ้ารุ่นตัวเล็กนี่เลยครับ ผมมาแกะดูกับมือตัวเองก็รู้เลยครับว่า โอ้โห ประกอบมาผิดได้ไง แล้วผ่านมาได้ไง ผมก็ยังงงอยู่ครับ ที่จริงน่าจะลองเทสอะไรมาให้เรียบร้อยก่อนถึงจะผ่านออกมาขายได้ อันนี้สั่งมานี่หมดเลยครับ หมดสิทธิ์เลยครับ ล็อตนี้เป็นเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะแกะดูอีกสองตัวอยู่ครับ เพราะว่าผมมาลองเทสดูสามตัวไม่ติดทักตัวครับผม มีปัญหาเหมือนกัน ผมคิดว่าอย่างนั้นครับ เดี๋ยวมาลองกันดูครับว่ามันจะติดหรือเปล่า ใส่ท่อเลยครับผม ขันท่อให้แน่นครับ ขันท่อแล้วก็ไปใส่คาบูครับผม ไม่น่าจะประกอบมาผิดพลาด แต่ก็ผิดพลาดได้ เดี๋ยวเรามาใส่คาบูกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันดูครับทีนี้ ว่าจะติดหรือเปล่า ปกติแล้วเครื่องทุกตัวมันสตาร์ทก็ไม่เกิน ห้าหก ทีก็ติดนะครับ แต่นี่ผมดึงเยอะเลยครับ ไม่ติด ผมก็เลยต้องมารื้อดูครับ มารื้อดูว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ ผมก็เลยมารู้เลยครับว่าเขาประกอบลูกสูบมาผิดด้านครับผม ประกอบลูกสูบผิดด้านก็ถือว่าไม่โอเคครับ ไม่ได้ เดี๋ยวมาลองดูครับผม เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดูครับ ทีนี้เรากลับด้านเรียบร้อยแล้วครับผม เรากลับด้านลูกสูบลูกอะไรเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะมาลองดูครับผม ขั้นแรกเราก็ลองมา test ดูก่อนว่ามันจะติดหรือเปล่า สตาร์ทดูก่อนครับผม ต้องไล่ก่อนครับผม เดี๋ยวจะไล่ดูก่อน ไล่น้ำมันไล่อะไรดีๆก่อนครับผม ลองดูครับ เดี๋ยวเราจะลองจูนลองอะไรดูครับผม นี่ถือว่าติดแล้วครับผม มีแรงดันมากเลยครับ แรงอัดมากเลยครับ แรงอัดเยอะเลยครับผม แรงอัดมาเยอะเลยครับทีนี้ แรงอัดมาเยอะแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะจูนหารอบหาอะไรให้มันได้ แล้วเราก็จะลองดูว่ามันจะนิ่งมันจะสตาร์ทอะไรติดง่ายหรือเปล่า แต่ผมว่าถือว่าโอเคครับ แรงดันแรงอะไรได้ปกติแล้วครับผม แจ๋วเลยครับทีนี้ สตาร์ทได้เลยครับผม ทีนี้เราก็จูนปรับหาอะไรให้มันโอเคแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วครับทีนี้โอเค ถือว่าใช้ได้ครับผม ผ่านครับผม ถือว่าโรงงานเขาประกอบมาผิดครับผม ประกอบเสื้อสูบมาผิดครับ โอเคครับ สตาร์ทติดง่ายแล้วครับทีนี้ สตาร์ทติดง่าย เดี๋ยวเราจะจูนแล้วก็จะปรับอะไรอีกสักนิดก็ถือว่าใช้งานได้ตามปกติเลยครับผม โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ช่างอั้มด่านซ้ายนะครับ สวัสดีครับ